บทสาธยายธรรม เรื่องสาเลยกะสูตร ธรรมะคือมาตรวัด หนทางสู่สุคติและทุคติ ที่มา พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก จุลยมกะวรรค เจริญพรสาธุชนผู้แสวงหาหนทางอันนำไปสู่ความเจริญในสัมปรายภพทุกท่าน เคยสงสัยกันบ้างหรือไม่ว่า อะไรคือตัวกำหนดชะตาชีวิตของเราหลังจากที่ละโลกนี้ไปแล้ว ทำไมบางคนจึงไปสู่ภพภูมิที่ดี ในขณะที่อีกหลายคนกลับต้องไปทนทุกข์ทรมานในอบายภูมิ คำถามอันเป็นนิรันดร์นี้ ได้ถูกทูลถามขึ้นโดยเหล่าพราหมณ์และคฤหบดีผู้มีปัญญา และพระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงประทานคำตอบอันชัดเจนแจ่มแจ้งไว้ เป็นดังแผนที่ชีวิตที่ชี้ให้เห็นถึงทางสองแพร่ง ระหว่างสุคติและทุคติอย่างเป็นรูปธรรมที่สุด พระสูตรอันเป็นรากฐานแห่งความเข้าใจในเรื่องกรรมนี้ มีชื่อว่า สาเลยกะสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าสาเลยยะกะสูตร เป็นภาษาบาลี คำว่าสาเลยกะ แปลว่า อันเนื่องด้วยชาวบ้านสาละ ซึ่งเป็นพราหมณคามแห่งหนึ่งในแคว้นโกศล เมื่อรวมกันแล้ว สาเลยกะสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่พระพุทธองค์ทรงแสดงโปรดชาวบ้านสาละนั่นเอง หัวใจของพระสูตรนี้คือการประกาศอย่างชัดเจนว่า เหตุปัจจัยที่นำพาสรรพสัตว์ไปสู่สุคติและทุคติภพนั้น ไม่มีสิ่งอื่นใดเลย นอกจากการประพฤติธรรมและการไม่ประพฤติธรรม กล่าวคือ การกระทำของตัวเราเองทั้งทางกาย วาจาและใจ คือผู้ลิขิตชะตาชีวิตหลังความตายของเราอย่างแท้จริง หากประพฤติธรรมอันเป็นกุศลกรรมบทสิบประการ ก็ย่อมนำไปสู่สุคติ หากประพฤติผิดธรรมอันเป็นอกุศลกรรมบทสิบประการ ก็ย่อมนำไปสู่ทุคติโดยไม่มีข้อยกเว้น เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้นณพราหมณคามชื่อว่าสาละ เมื่อพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ได้เสด็จจาริกไปถึง ชาวบ้านสาละซึ่งได้ยินกิตติศัพท์อันงดงามของพระองค์อยู่แล้ว ก็ได้พากันเดินทางมาเข้าเฝ้าด้วยความเลื่อมใส และได้ทูลถามคำถามอันเป็นหัวใจสำคัญว่า อะไรเป็นเหตุปัจจัยให้สัตว์บางพวก เมื่อตายไปแล้วต้องไปอบาย ทุคติ วินิบาต และนรก ในขณะที่สัตว์บางพวกกลับได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบโดยย่อว่าที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะเหตุแห่งการประพฤติไม่เรียบร้อยคือการไม่ประพฤติธรรมและการประพฤติเรียบร้อยคือการประพฤติธรรม แต่เมื่อชาวบ้านสาละยังไม่เข้าใจความหมายอย่างละเอียดพระองค์จึงได้ทรงขยายความต่อไปอย่างชัดเจนถึงทางแห่งความเสื่อมก่อนนั่นคืออกุศลกรรมบทสิบประการ ทางกายสามอย่างได้แก่การฆ่าสัตว์คือเป็นคนโหดร้ายไร้ความเมตตาการลักทรัพย์คือการขโมยของของผู้อื่นและการประพฤติผิดในกามคือการล่วงละเมิดคู่ครองของผู้อื่น ทางวาจาสี่อย่างได้แก่การพูดเท็จคือโกหกเพื่อประโยชน์ตนหรือผู้อื่น การพูดส่อเสียดคือการยุยงให้คนแตกกัน การพูดคำหยาบคือการด่าทอให้ผู้อื่นเจ็บใจ และการพูดเพ้อเจ้อคือการพูดไร้สาระไม่มีประโยชน์ ทางใจสามอย่างได้แก่อภิชาคือความโลภอยากได้ของคนอื่นพยาบาทคือความผูกโกรธคิดร้ายและมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดไม่เชื่อในเรื่องบุญบาปโลกนี้โลกหน้าและกฎแห่งกรรม พระองค์ทรงสรุปว่าการกระทำที่ไม่เรียบร้อยทั้งสิบประการนี้เองคือเหตุปัจจัยโดยตรงที่นำพาสัตว์ให้ไปสู่ทุคติภูมิเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก จากนั้นพระองค์ได้ทรงแสดงทางแห่งความเจริญซึ่งก็คือด้านตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงนั่นคือกุศลกรรมบทสิบประการ ทางกายสามอย่างคือการเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์มีความเมตตากรุณาเว้นขาดจากการลักทรัพย์และเว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม ทางวาจาสี่อย่างคือการเว้นขาดจากการพูดเท็จกล่าวแต่กำจริงเว้นขาดจากการพูดส่อเสียดกล่าวแต่คำที่ทำให้คนสามัคคีกัน เว้นขาดจากการพูดคำหยาบกล่าวแต่วาจาที่ไพเราะและเว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อกล่าวแต่วาจาที่มีหลักฐานและมีประโยชน์ ทางใจสามอย่างคือการไม่มีความโลภมีจิตไม่พยาบาทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์และมีความเห็นชอบหรือสัมมาทิฏฐิคือเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรม พระองค์ทรงยืนยันว่าการกระทำที่เรียบร้อยทั้งสิบประการนี้แหละคือเหตุปัจจัยที่นำพาสัตว์ให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์และยิ่งไปกว่านั้นหากผู้ประพฤติธรรมตั้งความปรารถนาที่สูงขึ้นไปอีกไม่ว่าจะเป็นการเกิดในตระกูลที่สูงส่งการเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นต่างๆหรือแม้แต่การบรรลุเป็นพระอรหันต์ในชาติปัจจุบันก็ย่อมเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ทั้งสิ้นเพราะอำนาจแห่งความดีที่ตนได้สั่งสมไว้นั่นเอง การกระทำของเราในปัจจุบันก็เปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้ หากเราเลือกปลูกเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้มีพิษ เช่นความโกรธ ความโลภ ความเห็นแก่ตัว ผลที่ออกมาก็ย่อมเป็นผลไม้พิษที่ทำร้ายทั้งตัวเราและผู้อื่นอย่างแน่นอน แต่หากเราเลือกปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความดี เช่นเมตตา การให้ และปัญญา ผลที่ได้ก็ย่อมเป็นร่มเงาและผลไม้ที่หอมหวาน นำความสุขมาให้แก่ทุกคนฉันใด การกระทำของเราก็ฉันนั้น หรืออาจเปรียบได้กับการขับรถบนทางหลวงที่มีทางแยกชัดเจน ป้ายบอกทางแห่งอกุศลกรรมบทจะชี้ไปยังเมืองแห่งความทุกข์และความเดือดร้อน ในขณะที่ป้ายบอกทางแห่งกุศลกรรมบทจะนำเราไปสู่เมืองแห่งความสุขและความสงบ การเลือกเลี้ยวไปในทิศทางใดนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้ขับขี่แต่ผู้เดียว ไม่มีใครมาบังคับเราได้ ข้อคิดสำคัญที่เราสามารถน้อมนำไปปรับใช้จากพระสูตรนี้ คือการใช้กุศลกรรมบทสิบประการ มาเป็นดั่งกระจกเงาบานใหญ่ เพื่อส่องดูการกระทำ คำพูดและความคิดของเราในแต่ละวันอยู่เสมอ เราได้พลั้งเผลอทำผิดพลาดในข้อใดไปบ้างหรือไม่ และเราได้ตั้งใจทำความดีในข้อใดให้บริบูรณ์แล้วหรือยัง การมีสติสำรวจตนเองเช่นนี้ คือการปรับทิศทางการเดินทางของชีวิตให้มุ่งตรงไปสู่สุคติภูมิ และเป็นพื้นฐานอันมั่นคง ที่จะนำเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งในโลกนี้และโลกหน้าได้อย่างแน่นอน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้